สวัสดีครับอยู่กับผมสองคน
สวัสดีครับ ครับผม
ผม chamokung แล้วก็
กับ sunwaltz ชาวแกสเตอร์นะครับกลับเข้ามาสู่รายการ Gamer War Room Episode 4 นะครับผมในตอนที่ 4 แล้วนะครับ ก็เป็นรายการที่จะพูดคุยในเรื่องของประเด็นที่สาระของเกมเมอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่นเกม หรือว่าเป็นการใช้ชีวิตในโลกภายนอกเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้หัวข้อคือ เรื่องของการวางตัวต่อทีมคู่แข่ง มันคงเป็นจำเป็นไหมที่มันจะต้องมี
วางตัวต่อทีมคู่แข่ง
อ่ะ เราจะยกคติหนึ่งไว้ก่อนในการเปิดรายการของเราเลยนะครับ
ครับ
ก็คือว่าในโลกนี้
ฮะ
มันไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
อ่ะถาม chamokung ก่อน
ครับ
ถาม chamokung ก่อนว่าคิดยังไงกับคตินี้
ครับ ก็ คือคนเรามันจะเป็นมิตรหรือศัตรูมันก็แล้วแต่อาจเป็นมิตรกันอยู่เพราะว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม ครับ
หรือบางทีมันอาจเป็นศัตรูกันมาก่อนแต่ถ้า มันมีอะไรที่ต้องช่วยกัน
อืม
มันก็อาจจะเป็นมิตรกันก็ได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ๋อคือจะบอกว่ามันน่าจะแบบว่า มันก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะวัฏจักรของโลก มันเหมือนเป็นวัฏจักรที่เราวัฏจักรของกลไกของเรื่องเวลา
อืม
ว่าหนึ่งในวันของมนุษย์เราที่อยู่บนโลกเราจะไปเจออะไรจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นและจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงในแต่ละวันเขาเรียกว่าอะไรวะอีเวนต์
อืมฮึ อ่าฮะ
ประมาณว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรว่าไอ้นี่จะไปทำกับไอ้นี่ไอ้นี่เป็นยังไงนั่นคือกลไกก่อน
อืมฮึ
แล้วสิ่งที่เรามาเจอกันระหว่างคนกับคนก็คือเป็นความรู้สึกเป็น feeling ว่าเฮ้ยสมมติว่าผมเดินไปหน้าเชอชาโมงเนี่ย
ฮะ
คนอะไรวะแม่ง หน้าตาโคตรกวนตีนเลยอะไรเงี้ย แบบเฮ้ยกวนตีนว่ะอะไรเงี้ยมาถึงมันเฮ้ยมันเขาเรียกว่าอะไร impression
อ่าฮะ
เป็นแบบความรู้สึกที่รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง
อือฮึ
อ่ะพูดถึงเรื่องการวางตัวคร่าวๆคือว่าประมาณเนี้ย
ครับ
คือเรื่องของการเจอครั้งแรกก็สำคัญ
อือฮึ
นะแต่ที่สำคัญคือว่าเวลาคุณไปเจออะไรมา สมมติว่าผมชาโมอยู่ทีม A ผมอยู่ทีม B
อืมอืม
สมมติว่าผมแพ้ยับเลยอะ
อ่าฮะ
เกียนแตกเลยอะ
ครับ
แล้วชาโมแม่งพิมพ์อมากากว่ะ ตอนนั้นเป็นการแข่งขันอะไรเงี้ยกากว่ะเฮ้ยมันเดือดปะวะเฮ้ย
<laughs> ฮะ ก็ใครโดนไปก็คง
เกียนแตกเหมือนกันใช่ไหม
ไม่พอใจแน่ๆแหละฮะมัน
มาที่จริงอ่ะมันจะมีอย่างนี้เอาจริงเรื่องของในวงการอีสปอร์ตที่ผมอยู่มาแล้วมันมีเรื่องกันนะ คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าหนึ่งคือความหมั่นไส้ไม่ชอบส่วนบุคคล
อืม
ไอ้เรื่องส่วนใหญ่จะเกิดกับตัวตัว
คือ
มาก่อนคือว่าสมมติทีมมัน 5-5 ใช่ไหมใน MOBA เอาเทียบเกม
ครับ ครับ ครับ
MOBA
ฮะ
อ่ะมันจะ5-5 คน5 ต่อ 5แล้วบางทีไอ้คน5
อืม
ต่อ 5มันจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อืม
แล้วย้ายทีมไปมาไอ้นู่นโดนดึงตัวหรือว่าจะเป็นแบบอยู่ก็ด้วยกันแล้วไม่ชอบ
อืม อ่าฮะ
นะ มันก็จะดราม่าก่อนคนสองคน
ครับ
สักพักหนึ่งมันจะมีตรรกะประเภทหมู่มาครับ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ชอบแม่งว่ะงัดแม่งเลยว่ะ
<laughs>
ต่อยเลยว่ะแบบดักตบว่ะ
ต่อยแน่นอน
เนี่ยมันจะเป็นตรรกะตอนแรกมันจะเป็นคนเดียว
อ่า
มันจะมาจากคนสองคน
คือเขาเรียกอุปทานหมู่หรือเปล่า
สักพักมันจะลากไปเป็นหมู่
อ่า
แล้วทีนี้แหละครับ
ครับ
มันจะเกิดความเหม็นขี้หน้ากันแบบกลุ่ม แถวบ้านเรียกกิวอนั่นเองนะ
อืม
<laughs> รู้ว่าจะมีเท้าว่ากิวอนั่นเองนะคือมันจะหวดกันเป็นกรุ๊ปคือไม่ชอบขี้หน้า
อืม กิวอเลย ครับ
อ่ะแล้วถามว่าไอ้คามไม่ชอบขี้หน้าเนี่ย มันต้องจำเป็นไหมที่มันจะต้องแสดงออกทุกรอบ
ก็คือไอเดียวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมารยาทหรือเปล่า
มารยาทถูกต้องครับ
อ่าครับ
ถ้าผมถามคุณชาหมอว่าถ้าคนเราเจอไม่ดีหนึ่งครั้งแล้วเราจำเป็นไหมที่เราจะต้องไม่ดีเหมือนเขา
อืม ก็ไม่นะ
มันไม่จำเป็นใช่ไหม
ใช่
เรารู้ว่าเราไม่ชอบอะไรมันทำใส่ผมแล้วผมต้องทำใส่เขาตลอดไหมมันก็ไม่ถูก
ฮะ ก็ไม่ถูก
เพราะว่าอ่ะเราทำเราไม่ชอบโอเคถ้ามันครั้งแรกสองแรกมันก็ไม่เป็นไรแต่ครั้งที่สามมันก็ต้องมีการแก้ปัญหาอันนั้นเป็น
อืม
step ต่อไป
มันเหมือนแบบว่าเขาทำผิดมาเฮ้ยเราผิดบ้าง
เราก็ใจเย็นก่อนแต่ถ้าเอาไม่ผิดมากอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงเราผิดเราผิดเขาผิดมาเราผิดบ้างเฮ้ยเราไม่ผิดที่มันยังผิดมันก็ไม่ใช่ถามว่าผิดมันก็ผิดทั้งคู่
กลไกมันเริ่มอย่างนั้นไงไอ้แรกมันโยนมาเว้ย
อ่าครับ อ่าฮะ
เฮ้ยกวนตีนเหรอวะก็กวนตีนมันกลับดิ
เออ อืม
อ่ะแล้วมันก็กวนตีนกลับดิทีนี้มันก็ลูปและมันก็บายยาวนี่แหละครับและถามว่าเราจำเป็นไหมต้องมีการวางตัวแล้วถ้าสมมติว่าผมกับชาโมะไม่คนละทีมเงี้ยอ่ะแล้วชาโมะกวนประสาทผมเงี้ย
มันก็ไปกันมาครับ อืม ครับ
แล้วผมไม่สวนนะ ถ้าผมกวนประสาทถ้าชาโมะกวนมาแล้วผมไม่สวนนะเรื่องมันก็ไม่เกิดดิ
ก็ ไม่มีอะไรเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
มันก็กิบ ไม่จองเวรแต่ก็ไม่ใช่ว่าโลกสวยเกินไปนะเราไม่ได้หมายถึงว่าโดน3
ครับ
4 5มันก็เฉยนะ อันนั้นก็ไม่ใช่นะคือว่ามันก็ต้องมีความพอดี
<laughs> ครับ
อ่ะส่วนโดนรอบสองรอบเนี่ยเฮ้ยเราก็ต้องรู้ที่กันเฮ้ยมันกลัวเราไหมวะ
อ่า
ทำไมมันต้องมากลัวประสาทเราด้วยมันเกลียนเปล่าวะมันเกลียนใส่เราเฉยเปล่าถ้ามันเกลียนเฉยเราก็เพิกเฉยก็ได้นี่
ครับ อืม มัน มันต้องการให้เราสมาธิหลุด
อ่ะหนึ่งใช่อย่างที่สองใครไปดราม่ามันเปล่าผมก็ถามเพื่อนๆกันก่อนสิเฮ้ยใครไม่มีเรื่องอะไรกับเขาเปล่า
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ฮะ เออ ครับ
ทำไมเขาต้องมาหาเรื่องเราด้วย
อืม
อ่ะหรือนะมันประมาณอย่างนี้แหละสองอย่างคือว่า เรื่องมันไม่ค่อยมีเกิดเยอะมากหรอกมันหนึ่งจะไม่มันจะเกลียนมันจะโทร
ครับ อ๋อ
นะอย่างที่สองก็คือว่ามันมีเรื่องกันเองมา อย่างที่สามคือมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ไม่ชอบขี้หน้ากัน
<laughs> คือมันไปนอกจอกันมา
มันไปนอกไม่หวดกันข้างนอกมาอย่างเงี้ยแล้วมาแบบมาทำให้เกิดอุปทานหมู่ขึ้นมาว่าผมไม่ชอบก็คือผมไม่ชอบพวกคุณนะแต่เรื่องพวกนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าจำเป็นไหมผมบอกว่าจำเป็นเรามองอย่างวงการอีสปอร์ตของต่างประเทศ
ครับ อืม อืม ครับ
เอาจริงเนี่ยเหมือนว่าแต่ละทีมใหญ่ๆของในประเทศตัวเองเนี่ยเขาก็ชอบมารวมบ้างนะมาซ้อมเป็น
อืม
LAN party แบบเขาก็ไม่ได้กัดกันอะถึงแม้ว่าจะอาจจะมีเรื่องกันบ้างแต่ว่าพอมาหลังๆเขาก็แบบอาจจะแบบมีการพูดคุยเพื่อการพัฒนาแล้วพอไปในระดับทีมชาติ
ครับ ครับ
มันก็จะเกิดการพัฒนาขึ้นและถามว่าเนี่ยถ้าเราไม่ทะเลาะกันบ้างทะเลาะให้มันน้อยๆหน่อย
อืม
แล้วมันแบบมีการคิดมากขึ้นก่อนที่จะทำอะไรลงไปเนี่ย มันก็จะเป็นผลดีโดยภาพรวมของวงการด้วย
เขาเรียกว่าเป็นการสร้างบรรทัดฐาน
อืม
ที่ดี
ใช่ใช่
ของวงการ
ใช่
นะครับ
ใช่คือว่าไม่มีเรื่องดราม่าจะดีที่สุดหรือดราม่าก็ให้เงียบๆหน่อยและถามว่าจำเป็นไหมที่ต้องวางตัวเนี่ยถามว่าถ้าเราวางตัวดี
ครับ <chuckles> อืม
แล้วเนี่ยแล้วถ้ามันเขาไม่ดีมาคนอื่นก็มองอยู่แล้ว
คะแนนเราบวกอยู่แล้ว
คะแนนเราบวกใช่
ครับ
อ่ะหนึ่งละคือว่าเรื่องอย่างนั้นเนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วเรื่องพวกนั้นอ่ะส่วนเรื่องที่สองคือว่ามันช่วยหยุดยั้งกลไกเรื่องไม่ดี
อืม
สมมติว่าเขาแรงอย่างที่บอกคือถ้าเขาแรงมาแล้วเราไม่แรงกลับเรื่องมันก็ไม่ค่อยจะเกิดแรงเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็มันจะไม่เกิดปัญหาระยะยาวด้วย
ใช่
ซึ่งมันดีทั้งต่อตัวเองและดีต่อกับวงการ
ครับ
ทั้งหมดด้วยนะครับเรื่องการวางตัวต้องบอกว่าสำคัญเป็นเรื่องที่หลายคนในบ้านเราเนี่ยมองข้ามไปดราม่ากันเป็นว่าเล่นนะ
อืม เจอหน้าด่ากันเลย
แต่หารู้ไหมเรื่องพวกนี้ส่งบาดแผลมีให้สร้างบาดแผลระยะยาวให้แก่วงการนั้นๆเช่นกันนะถ้าสมมติว่าผมเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเงี้ยแล้วผมเห็นพวกคุณเนี่ยเด็กตีกันรัวๆเลยแบบมันด่ามันเกรียนกัน
ครับ อืม ครับ ไม่ให้เล่นแล้ว
แล้วใครที่ไหนจะอยากมาลงทุนมาช่วย support คุณนะถูกไหมมันส่งผลถึงวงการระยะยาว
<chuckles> ครับ ใช่ จัดอะไรมาให้มันก็ตีกัน
ซึ่ง เราจะให้ทำไมอ่ะ
เออ ใช่
มันเป็นส่งผลระยะยาวอย่างที่บอกคือว่าเรื่องการวางตัวเนี่ยมันไม่ใช่มีเรื่องแค่ตัวเองแต่มันส่งผลถึงวงการทั้งหมดด้วยนะครับไม่ว่าก่อนจะทำอะไรก็คิดดีๆนะ
ครับ อ่ะฮะ มันบ่งบอกถึงภาพลักษณ์ทั้งหมดเลย
ใช่ นะครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของความจำเป็นในเรื่องของการวางตัวต่อทีมคู่แข่งอย่างที่เราบอกไปว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะตามรูปแบบของที่เราเจอนะครับผมไง
ครับ
Gamer War Room episode 4นะ episode 4นะครับเรื่องของการวางตัวต่อทีมคู่แข่งมันจำเป็นหรือเปล่าต้องขอบอกเลยว่าโคตรจำเป็นครับผม
อย่างยิ่งเลย
นะฮะ ครับผมยังไงก็ใช่
เน้นเน้นเลย
ค่ะใช่
ขีดเส้นใต้ปากกาไฮไลท์ปาด
นะฮะ
ฟันหนูใส่ตัวหนาตัวหนาเออฮะ
ย้ำเน้นขนาดนั้น เพราะว่ามันจะส่งผลต่อวงการคุณในระยะยาวแน่นอนนะครับผม
ครับผม
ในวันนี้รายการ Gamer War Room ตอนที่ 4 ของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม